ต้องจับตานะครับหลังจากนี้ แคนดิเดตผบตร โดยก็ต้องบอกว่าผบตรเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ คนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันก็คือ ท่านต่อศักดิ์สุขวิมล ซึ่งก็ต้องบอกว่า เป็นการดำรงตำแหน่งผบ.ที่ โซซัดโซเซเหมือนคลื่นเหมือนอะไรให้หยุดทำงงทำงาน โรบอคอปสายบุญ พักเลยหลายเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย perform อะไรมันก็อาจจะไม่ได้อย่างเต็มที่ส่งสื่ออะไรก็ไม่ได้ออกต่างๆนะคะมีปัญหากับบิ๊กโจ๊ก ไปกันเลยทั้งคู่ ซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยรอบนี้ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนะคะเพราะว่า ร้องศาลปกครองอะไรก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันทีนี้มาดูนะครับสามคน นะได้แก่ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตร อันนี้ก็จะ มีสิทธิ์นะฮะ พลตำรวจเอกไกลบุญ นะหนึ่ง แล้วก็พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เป็นรองผบตร นะ อืมท่านธนานี่ธนาชูวงศ์เคยอยู่สมุทรปราการ อยู่อยู่นี่ อยู่ปากน้ำอยู่อะไรอยู่สมุทรปราการนะคะ อืมท่านธนานี่ย้ายพ่อดิฉันนะคะ ไปอยู่สุวรรณภูมิค่ะไปช่วยราชการสุวรรณภูมิ คุณพ่อดิฉันเองนะคะโดนท่านธนาย้ายไปค่ะนะคะตอนนั้นอืม อ่ะก็ต้องจับตาดู แต่เต็งหนึ่งเต็งมง ไม่รู้ม้วนเดียวจบไหมแต่เต็งหนึ่งเต็งมงนั่นก็คือ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะรองผบตรก็น่าจะเป็นแคนดิเดต สำคัญสำคัญ เป็นชิงมงเต็งมงผบตรอืม นะ ลุ้นเต็งมงอยู่นะ ท่านกิตรัตน์นะท่านกิตรัตน์ท่านกิตรัตน์นี่เป็นคนดีนะเป็นสายธรรมะธรรมโมทำบุญเยอะๆนะ สายเดียวพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์เดียวกับทีมงานของดิฉันทั้งหมดทั้งมวลคนที่รู้จักดิฉันเขาก็เป็นสายบุญเช่นเดียวกัน นะอืมท่านกิตรัตน์นี่เต่งๆนะเป็นคนทำบงทำบุญนะส่วนท่านธนาชูวงศ์นี้เคยย้ายพ่อดิฉันนะคะไปอยู่สุวรรณภูมินะคะช่วยราชการอืม